ผมเล่าให้ฟังในฐานะผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ เล่าสั้นๆในการผู้อำนวยการคือผมว่าพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าวันนี้ เศรษฐกิจไม่ดี อันนี้ยอมรับก่อนนะ แล้วมันมีโอกาสซึมยาวด้วยอันนี้ยอมรับ แล้วพวกเราก็รู้ว่ากลไกหลัก กำลังหลักของเศรษฐกิจไทยที่ผ่านมา มันคือเรื่องการส่งออกและการท่องเที่ยว กำลังหลักทั้งสองอันเนี่ยมันดูเหมือนดูไม่ค่อยดีทั้งสองตัวพร้อมกัน เราไม่เคยอยู่ในสถานะอย่างนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีความน่ากังวลเรื่องเศรษฐกิจ และสถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากเดิมมีเรื่องทรัมป์ด้วยมีเรื่องอะไรด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คือถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธี เรายังทำเหมือนเดิมเรายังแยกกันทำโอกาสที่จะทำให้มันกลับฟื้นมาได้เศรษฐกิจมันจะโตได้ มันจะยากมาก มันจะยากมากจริงๆเพราะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างที่ที่ผมบอกตอนที่ปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันต้องช่วยกันทำและออกหลายๆมาตรการช่วยกันทำไปด้วยกันมันถึงจะบรรเทาปัญหาได้ ในฐานะผู้อำนวยการธนาคารออมสินคืออย่างแรกผมคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยเรากังวลว่ามันจะซึมจริงๆเราต้องช่วยกัน แล้วมันก็มีปัญหาเชิงโครงสร้าง ล้อมรอบมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนขีดความสามารถในการแข่งขัน หรือไปถึงทางสังคม aging society ปัญหาเรื่องความไม่มั่นคงทางการเมืองก็เป็นทั้งหมดมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาเชิงโครงสร้างอ่ะ มันจะแก้ได้มันต้องร่วมมือกันจริงๆและก็ไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานสองหน่วยงานสามหน่วยงานสี่หน่วยงานมันต้องสอดประสานทำออกมาตรการเพื่อบรรเทาช่วยแก้ไข target มันต้องไปด้วยกันมันต้องวิ่งไปด้วยกันไม่ใช่คนหนึ่งไปอีกสองคนไม่ไปอีกสามคนไม่ไปมันต้องไปด้วยกันและทำแล้วมันก็ไม่แก้แก้ไม่ได้ไม่ถึงหรอกมันหลอกตัวเองถ้าบอกทำปุ๊บแล้วแก้ได้เลยไม่จริง แต่มันจะค่อยๆบรรเทาปัญหา ผมอยากไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าในอยู่ในภาวะนี้ไม่ไม่ควรจะพูดอะไรเยอะแต่นี่เป็นความรู้สึกจริงๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่า เสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญมาก แต่เศรษฐกิจต้องโตไม่งั้นคนไม่มีรายได้ เอส เอ็ม อี อยู่ไม่ได้คนจนแน่แค่นั้น